สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสตอนเย็นเนาะพรุ่งนี้ก็วันหยุดนะครับ วันนี้เลยสบายๆ มีเวลามานั่งคุยนิดหนึ่งก่อนที่จะทำงานส่วนตัวงานของส่วนรวมด้วยนะฮะวันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของแนวคิดของมหาเศรษฐีชาวจีนนะฮะที่เรารู้จักกันดีนะฮะแจ็คหม่านะครับก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่น่าสนใจนะในเรื่องของแนวคิดทั้งการด้านธุรกิจและแนวทางการใช้ชีวิต ชีวิตของแจ็คหม่าเต็มไปด้วย เส้นทางซึ่งซึ่งถือว่า มีความ ทุลักทุเลพอควรนะก่อนที่จะมาถึงจุดหมายปลายทางที่เขาโชว์ให้เราเห็นว่าความยิ่งใหญ่ความสำเร็จของเขาขนาดนี้เนี่ย มันเต็มไปด้วยขวากหนามและอุปสรรค ซึ่ง ถ้ามองจริงแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเองที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมานะแจ็คหม่า สอนแนวคิดไว้ว่า อันแรกเลยเนี่ยเรื่องของการไม่ยอมแพ้นะครับเขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยเรียนรู้สำเร็จมาจากการที่ล้มเหลว ล้มเหลวมากๆ เรียนรู้จากความล้มเหลวมากๆทำให้เกิดความแข็งแรงเกิดประสบการณ์ แล้วก็ก้าวไปสู่การเป็นผู้มีความสำเร็จได้นะครับ สิ่งเดียวที่เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่ล้มเหลว หรือว่าไม่ใช่ความล้มเหลวในชีวิตก็คือ การที่เขาไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยเนี่ยการทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราไม่ล้มเลิกไปก่อนที่จะถึงเส้นชัย มีการยืนระยะที่นานพอความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ข้อที่สองนะครับเขาแนะนำเรื่องการทำธุรกิจไว้ว่า เมื่ออายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ถ้าคุณคิดจะทำงานบริษัทหรือทำงานที่ไหนก็ตาม ให้เลือกเจ้านายที่เก่ง เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้จากเขาเรียนรู้การบริหาร เรียนรู้การปกครอง เรียนรู้แนวคิด เรียนรู้การปฏิบัติตัว เพราะว่าคุณจะมีเวลาในการพัฒนาตัวเองตามรูปแบบที่เราเรียนรู้เนี่ยนะครับ ถือว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่าย ในอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำคืออยากทำอะไรคุณลงมือทำเลยนะครับ อย่าทิ้งช่วงนานเพราะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะล้มเหลว สามารถที่จะผิดพลาด สามารถที่จะแก้ไขและมีโอกาสที่จะก้าวมาใหม่อีกนานอีกเยอะพอควรนะครับ อายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ทำอะไรฮะ สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มมีภาระมีครอบครัวมีลูก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ควรจะทำอะไรที่คุณชำนาญพอควรนะครับ เป็นการสร้างความมั่นคงและลดความเสี่ยง แต่ก็ไม่ได้ห้ามที่เราจะไปก่อตั้งอะไรใหม่ๆ หรือว่าลองสิ่งใหม่ๆ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะฮะ ก็แต่ว่าโดยภาพรวมคือถ้าถ้าอายุขนาดนี้มักจะมีภาระเยอะเนี่ยก็ทำอะไรที่มันเสี่ยงลดลงนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนช่วงแรกๆ อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ แล้วครับ อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ นี่เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องเริ่มผ่องถ่ายความรู้ประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลังนะครับ เป็นการสร้างคนสร้างผู้นำสร้างสร้างคนที่เดินตามมาให้มีความแข็งแกร่งนะครับ เพื่อที่ให้องค์กรของคุณเนี่ยมีการเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ อายุ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ปล่อยวางได้แหละนะอยู่กับลูกกับหลานนะยังมีความสุขนะครับ ก็แต่ว่าก็บางคนอาจจะทำงานไปทำงานเพื่อสังคมก็แล้วแต่นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับเรื่องของความรวย แจ็คหม่าบอกมองความรวยว่าไงฮะเขามองว่าความรวยเนี่ยมันก็เกิดจากการทำงานของคนนะครับของคุณทำงานร่วมกับสังคม การทำงานกับคนก็จะได้เงินตอบแทนมา คราวนี้ถ้าเงินหนึ่งล้านแรกเนี่ยก็เป็นของคุณเพราะเป็นความพยายามของคุณนะครับ แต่ว่าเงินที่เพิ่มขึ้นมันจะมีอะไรตามมาเยอะนะครับในเงินที่หนึ่งถึงสิบล้านเนี่ยตามมาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว มันอาจจะดูแล้วมันเอ๊ะมันเงินเราจริงหรือเปล่านะฮะได้เงินมาสิบล้านอ่ะถูกหวยเงี้ยนะฮะเริ่มคนนู้นก็จะมาขอแบ่งคนนี้จะมาขอแบ่งมูลนิธิ หน่วยงานต่างๆ เห็นปุ๊บก็จะมาขอคุณจะเริ่มมีปัญหาแล้วถ้าบริหารจัดการไม่เป็นก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเงินที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้าน อันนี้แหละครับไม่ใช่เงินของคุณนะครับมันเป็นเงินของสังคม เงินของสังคมมอบให้คุณ เพราะเห็นว่าคุณมีความสามารถ พอที่จะ ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นความเชื่อมั่นของสังคมนะครับที่มองว่าคุณสามารถเอาเงินที่เขาให้มากันเนี่ยนะครับเป็นความเชื่อมั่นส่วนตัวที่แต่ละคนรวมกันมาเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ยมองว่าคุณสามารถจะใช้เงินเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพอย่างไง ก็คือเงินเนี่ยควรจะเป็นเงินที่ตอบแทนสังคม แก้ปัญหาสังคม แล้วก็มาจัดการหรือว่าช่วยอำนวยความสะดวกสร้างความสุขให้สังคมด้วย ไม่ใช่ใช้คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านักธุรกิจหลายคนที่สำเร็จประสบความสำเร็จแล้วมองเห็นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะกลับมาตอบแทนสังคม ไม่ใช่ว่าใช้เงินเอามีความสุขเข้าหาตัวเข้าหาครอบครัวแค่นั้น ซึ่งอันนั้นถือว่าพลาดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของมุมมองในเรื่องของเงินกับความรวยนะครับ ข้อที่สี่นะครับตอนนี้เรื่องของการเรียนและการสอนเนี่ยเขามองยังไงเพราะแจ็คหม่าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่รักการเรียนนะครับเขาชอบอาชีพครูมากเขามองว่าการเรียนการสอน ก็ในอนาคตเนี่ยควรจะเปลี่ยนและไม่ใช่เรียนเพื่อรู้ไม่ใช่เรียนเพื่อความรู้อย่างเดียว แต่ให้เรียนในเรื่องของ แนวคิดความคิด หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของปัญญานะครับ ในเรื่องความรู้เนี่ยเรียนแป๊บเดียวก็เก่าแล้วไปเรียนแป๊บเดียวก็เปลี่ยนอีกแล้วถ้ามีวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าเอาความรู้เปลี่ยนอีกแล้วเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบแล้วก็เป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์ทำแทนเราได้เยอะทำแทนดีกว่าเราด้วยนะครับนะเป็นเรื่องความรู้ความจำเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของแนวคิดเรื่องของความคิดคอมพิวเตอร์ยังทำไม่ได้สู้เราไม่ได้ สิ่งนี้เองที่แจ็คหม่าว่าควรจะเป็นการเรียนเพื่อปัญญา ไม่ใช่เรียนเพื่อความรู้นะครับ ส่วนการสอนนะฮะ การสอนเนี่ยก็ควรจะสอนเด็กให้รู้จักเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของความรัก ความเอื้ออาทร การทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แนวคิดลักษณะนี้ที่แจ็คหม่าแนะนำว่าควรจะสอนให้เด็กได้รับรู้ ก็สิ่งที่ควรจะสอนเด็กในอนาคตก็คือเรื่องของดนตรี กีฬานะครับ ศิลปะนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แจ็คหม่าแนะนำไว้นะครับ ข้อต่อไปก็คือเรื่องของ การโฟกัสในอนาคตเนี่ยอย่างที่แจ็คหม่าอ้างอิงเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเรื่องของการสอนการเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือเรื่องของ แอล คิว นะครับ เดิมเรารู้จักว่ามี อี คิว นะครับ อี คิว Emotional Quotient นะครับ ไอ คิว คือ Intelligent Quotient แล้วก็ แอล คิว คืออะไรฮะ แอล คิว เขาคือ Love นะครับ Love Love Quotient คือคือ ความคิดที่จะรักตัวเองรักผู้อื่นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามองว่าเด็กควรจะมีนะครับ เพราะว่าทำให้สังคมอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังว่าในอนาคต แอล คิว จะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องให้ความสำคัญนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคือความมุ่งหวัง ความมุ่งหวังในอนาคตนะครับ ในชีวิต เมื่อเราเจริญเติบโตมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย สุดท้ายของชีวิตให้มองไว้ก่อนเลยว่าเรามุ่งหวังอะไรนะครับ จริงๆแล้วที่เราทำทุกวันนี้ก็เพื่ออะไร เพื่อความสุข เพื่อความรู้สึก มีความสุข มีความรู้สึกอบอุ่น มีความรู้สึกมั่นคงอยู่กับสิ่งที่เรารัก หรือว่าได้ทำสิ่งที่เรารัก จริงๆแล้วก็คือการสร้างความสุขให้ตัวเองนะครับ แต่อย่าลืมสร้างความสุขให้คนที่อยู่รอบข้าง สร้างความสุขให้สังคม สร้างความสุขให้คนในกลุ่มใหญ่ เท่าที่ศักยภาพของคุณจะทำได้นะครับ อันนี้คือจุดมุ่งหมายของชีวิต รวยมามากเท่าไหร่ก็ตาม คุณควรจะต้องดูว่า เออ คุณทำอะไรให้สังคมได้บ้างนะครับ ทำด้วยกายไม่ได้ก็ทำด้วยปัญญา ทำด้วยปัญญาไม่ได้ก็แค่แค่คิดว่าจะทำมันก็ดีแล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ แนวคิดของแจ็คหม่า ถ้าได้ประโยชน์ก็ขอให้ทุกคนเอาไปใช้ แล้วก็เอาไปจะปรับปรุงกับชีวิตประจำวัน ทุกคนจะพัฒนาได้ครับ ขอบคุณครับ